I have to be very careful. And that means knowing exactly who I am in business with.
ฮัลโหล สวัสดีครับ เรา Movie Noob กากคุยหนังนะครับผม กลับมาอีกครั้งผมกับหมีเกมเมอร์นะฮะ
หมี Gamer อีกแล้ว
และ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
<chuckles>
ก็ไม่ได้คุยหนังกันนานมากครับ แล้วก็คนก็น่าจะหายไปด้วยครับ หลายๆคนคงไม่รู้นะครับว่าหนัง Netflix เนี่ย เรื่องนี้เพิ่งเข้านะครับ The Flight The Five Bloods นั่นเองครับผม เข้าที่เมื่อวันที่
ครับ
สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ก็คือ
อือฮึ
อ่า วันวันพฤหัส เอ้ย วันศุกร์ครับ ลืมวันลืมคืนเลยทีเดียวนะฮะ
อือฮึ ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นหนัง อ่า คือมันผมไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายกันนานยังนะ แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่อง
จริง ๆ น่าจะนานแล้ว
อ่า
แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ประเด็นที่เขาแทรกเข้าไปตอน สปอยล์ นิดหนึ่งแล้วกันตอนท้ายว่าแบบมัน มัน มันทีหลังหรือเปล่าอะไรใส่มาทีหลังอ่ะเออ
เออ ใช่ อันนั้นก็
รู้สึกว่ามันจะมันจะมันจะเป๊ะเกิน
กี่ เออไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมผมผมว่าเขาน่าจะทำนานแล้วครับ
อืม
แต่เออแต่จริงๆไอ้ไอ้กระแส Black Lives Matter นี่มันก็หมายถึงว่ามีมาก่อนไอ้หน้าการชุมนุมนี้มานานแล้วแหละเออแต่ก็แบบรู้สึกว่ามันอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่ เออ
ไม่ครับ คือ คือผู้กำกับคนเนี้ย เขาเป็นคนที่กำกับหนังไอ้
ของคนผิวสี
ใช่ๆมันจะมี
หนังส่วนใหญ่เขา
อ๋อ
เรื่องก่อนหน้านี้เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะมีเรื่องที่คนดำปลอมตัวเข้าไปใน เค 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 อะครับ เออเข้าไปในพวกแบบ
ครับ ไอ้ Black Black Klansman อะไรนั่นปะ
เหยียดผิว เออ เออ ใช่ ๆ ๆ นะครับ อันนั้นน่ะ
เออ
ใช่ แล้วก็แต่ว่าคือเท่าที่ดูรายชื่อหนังคือผมไม่ค่อยคุ้นของผู้กำกับคนนี้นะ ของ Spike Lee นะ
ครับ
เดี๋ยวเราข้ามไป Movie Info เลยแล้วกันนะ อ่า Director คือ Spike Lee เขาเป็นคนผิวสีคนหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นหนังประเภท
ผม
ดราม่า war นะครับผม อ่า คุณเลียวเข้ามาพอดีก็คือเป็นหนังแบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเขาเขียนขึ้นมา อ่า เป็นหนังของชาวผิวสีที่ไปเกี่ยวกับ เรื่องย่อมันคือ อ่า มันมีชาวผิวสีนี่สี่คนเนี่ย จริงๆแล้วมันมีห้านะ ที่เขาไปอ่า
ครับ
ผ่านศึกในสงครามเวียดนามมาก่อนหน้านี้ที่
ครับ
อ่า ก็ถูก อ่า อเมริกัน คือเขาเป็นแอฟริกันอเมริกันอ่ะ ถูกไปรบที่สงครามเวียดนามมา แล้วก็พอแก่ตัวมาแล้วก็เหมือนกับว่า เออ เขาได้ทิ้งความลับไว้ที่นั่นนะ เหมือนกับว่ามา reunion กัน แล้วก็ไป
เออ
ไปเจอกันที่เวียดนามเพื่อที่จะไปอ่าตามหาของที่เก็บไว้กับ
ครับ
อ่า มันจะมีหัวหน้าของเขาอีกคนหนึ่งที่แบบ เออ จริงๆแล้วตอน
ก็
ตอนเขารบก็มีห้าคน แต่ว่าใน ในหนังเนี่ยมันมี จริงๆมันก็มีตัวหลักเป็นสี่คน
ต้องบอกว่าหนังจริง ๆ พล็อตมันง่ายมาก ๆ ครับ แม่งคือแบบ หนังแบบพล็อตโคตรคลาสสิก ไปรบฝังสมบัติไว้ แล้วก็จะกลับมาเอาแค่นั้น
อืม
ใช่
นะครับเออแล้ว
นั่นแหละครับ
ใช่
ก็เออ ๆ ๆ แค่นี้เอง
อ่า แต่ว่าก็จะ จะแทรกประเด็นของ ของ อ่า ผิวสีเข้ามาทั้งเรื่อง เพราะว่า
ไม่มี
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ทั้งเรื่องเลยครับ
อ่า ผู้กำกับเขาเป็นผิวสีด้วยไง แล้วหนัง หนังที่เขาแบบผมไล่ๆเลื่อนๆดูอ่ะ คือแบบเป็น เป็นแบบหนังของ ของ ผิวสีหมดเลยนะแบบ ที่ดูแบบเรื่องที่เป็นแบบอ่า top top ของเขาครับซึ่งแบบเก่ามากอะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะเพิ่งเกิดเลยเนี่ยหนึ่งเก้าแปดหก
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าสอง
อ่าจริงๆหนังที่ ที่แบบว่าน่าจะเป็นแบบหลายๆคนน่าจะรู้จักหนังของเขาคือ Old Boy ครับ หมายถึง Old Boy เวอร์ชันฮอลลีวูดนะที่
อืม
ครับ
Thanos กับ Scarlet Witch
อ่าฮะ
อ่า
เออเออเออที่ที่เขาทำเขาเป็นผู้กำกับครับ
อ่านั่นแหละฮะ
คืออืมใช่ใช่ ก็แล้วก็เรื่องที่แบบล่าสุดก็คือ
ก็
Black Klansman นั่นแหละ
ครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ แต่ว่าผลงานเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะแบบเยอะเลยทีเดียวแหละก็เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับที่เขาเรียกว่าประสบการณ์สูง คนหนึ่งเลยนะครับผมเราก็จะ
อือฮึ ใช่
ข้ามไปเรื่องเดี๋ยวเพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าทุนเท่าไหร่ครับแต่เรียกได้ว่ามันเป็นหนังที่ยาวมากนะตั้งสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ คือแบบ
อืม
นานมากนะครับปกติคือสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยคือมาตรฐานของหนังอ่า สมัยก่อนนะประมาณแบบปีแบบหนังเก่าๆเลยอ่ะสองชั่วโมงครึ่งนี่คือมาตรฐานแต่ว่า ยุคใหม่ๆเนี่ยเรารู้สึกว่า เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณชั่วโมงสี่สิบห้าชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าประมาณนี้เนาะก็เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดึงความคลาสสิกของของความยาวกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็
อื มมัน ผมว่าหนังเขามีอะไรจะจะเล่าเยอะมากกว่า
อืมนั่นแหละครับ
คือมันมันเล่าหลายเรื่องด้วยแหละแบบอาจจะเป็นเรื่องสงครามเวียดนามแล้วก็เรื่องเหยียดผิวเรื่องคนดำอะไรแบบนั้นนะฮะ
ครับ
เออเหมือนมันมีหลายค่อนข้างหลายทั้งสงครามเวียดนามทั้งผิวสีไอ้ยคนดำแล้วก็เรื่อง
ใช่
หาสมบัติเรื่องแบบว่าคือระลึกถึงเพื่อนอะไรของแม่งกันอ่ะ
ใช่ เออ
เออ
แม่งเยอะมากที่จะแบบที่มันเล่นในหนังอะ
ยำ ยำกันไปหมด
ใช่
ครับผม
เออเป็นเป็นหนังดีครับลอง ลองไปดูนะครับใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูนะครับแนะนำว่าไปดู
เออ โอเคอ่ะก็เดี๋ยวผมเริ่มจากผมแล้วกันฮะ
ดี อ่าฮะอ่ะเอาเลยครับ
ก็โดยรวมแล้วผมก็ว่าเป็นหนังที่ดีแบบที่พี่หมีบอกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นแนวแบบ แนวคล้ายๆแบบตอนแรกผมบอกตัวว่ามันมันมันคล้ายๆ documentary คือมันไม่ใช่หนัง documentary แต่ว่าวิธีการเล่าของมันอ่ะมันคล้ายๆแบบ documentary แบบมันจะแบบ ไปเรื่อยๆเล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแบบเอ่อมันค่อนข้างที่จะ ง่วงอะผมว่าถ้าถ้าตอนที่ดูเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบโฟกัสหน่อยว่าแบบ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วประเด็นมันดีมากเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเล่าแบบ pace เขาแบบไม่มีการ กระชากหรือว่าผมอาจอาจจะชาไปเองก็ได้อะเออหรือว่าเราอาจจะไม่ใช่คนผิวสีด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เลยแบบ
อืม
ไม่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 ได้อินขนาดนั้นแต่ว่า ชอบที่เขาแบบเอออ่าเทคนิคที่เขาเอามาเล่าแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็นักแสดงที่แบบค่อนข้างที่จะ เอ่อทำได้ดีตรงตอนที่อ่าเขาหาพวกคนที่แบบ เหมือนเขาเรียกอะไรเป็นคนเวียดนามมาด้วยไม่รู้เป็นเวียดนามจริงหรือเปล่าแต่แต่สำเนียงเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
แต่ว่าถ่ายที่ไทยครับเรื่องนี้
ใช่ใช่ไทยไทยเชียงใหม่
เออ ใช่แต่ว่าสำเนียงการการพูดอะผมไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าอะไรสำเนียงมันแบบเออมันจะดูแบบ
อือฮึ
แหม่งแม่งหน่อยเออแบบที่แบบไม่ไม่ใช่แบบคนอ่า ฝั่งอเมริกันเขาพูดกันจริงๆอะไรเงี้ยเออตรงนี้ผมรู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาค่อนข้างดีแล้วก็ เออเสียงมัน Atmos ด้วยนะ ถ้าดูใน Netflix อะถ้าใครมี Atmos ก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าเอ่อแยกทิศทางเสียงค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ
นี่ ไม่มีลำโพงผมสเตอริโอสองจุดศูนย์
<chuckles>
ผมผม สองจุดหนึ่ง แต่ว่าแบบรู้สึกว่าเออขนาด สองจุดหนึ่ง มันยังแบบต้องรู้สึกว่ามันแยกได้ดีก็เสียงก็ก็ก็ไม่ติดแต่แต่ที่ถูกใจที่สุดก็คือเรื่องเพลงเขาเลือกเขาเลือกเพลงค่อนข้างดีอ่ะอันนี้ต้องชมเลยว่าว่าเพลงที่เขาใส่มาในแต่ละฉากอะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างชอบนะเอออันนี้ตรงนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นเอ่อน่าจะน่าจะถูกจริตด้วยเพราะว่าผมจริงๆผมชอบเพลงแบบของพวกคนผิวสีด้วยแหละเออ
อืม
อือฮึ
ก็ ก็เลยมีส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้แบบเออชอบนะครับก็แต่ว่าติดเรื่องเดียวเรื่องเรื่อง pacing ของหนังเนี่ยแหละเออมันผมยังมันยังไม่แบบไม่ได้มี spice up อะไรเงี้ยเออก็เลยแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเออพูดถึงประเด็นตอนนี้แล้วก็โดยรวมของหนังผมว่าเออมันก็ควรที่จะได้คะแนนไปประมาณ หกจุดห้า ครับสำหรับผม
อืม น้อยจัง
ครับ
ครับ โอเค งั้น งั้นต่อไปผมแล้วกันนะครับ ผมรู้สึก จริง ๆ ผมรู้สึกว่า pacing หนังมันดีนะ ผมไม่รู้อะ แฟรงค์อาจจะไม่ชอบ แต่ผมว่ามันโอเค
อืม
เหมือนกับว่าครึ่ง ครึ่งแรกอะ เขาจะเสียดสีเรื่องผิวสีกับเรื่องสงครามเวียดนามแบบหนักมากอะ แล้วก็การเล่าเรื่องจริง
อืม
ๆ มันจะ จะบอกว่าคล้าย documentary มันก็ไม่หรอก มันคล้ายตรงที่ว่า ผมรู้สึกว่าเขากลัวคนงงเว้ย
มันตัด มัน flashback ไปอ่ะ
มันตลกตรงที่ว่าเวลาตัวละครมันพูดกันถึงแบบว่าประวัติคนดำแม่งจะตัด มันเหมือนแบบว่า เหมือนกับว่ามันตัดไอ้ เขาเรียกอะไรนะ เออ เหมือนคลิปอะ reference หรือว่าอะไรมาใส่ให้เราดูว่าเออ
ใช่ใช่ flashback ไปแล้วแล้วมันจะเปลี่ยนจอเป็นอ่าแบบแบบแบบเต้าหู้
มันพูดถึงอันนี้นะเว้ย
สี่ต่อสาม
แบบสี่เหลี่ยมเออแล้วมันก็แล้วมันก็จะภาพมันจะเก่าๆหน่อยแล้ว
ไม่ ผมหมาย ผมหมายถึงอันนี้เว้ย ผมหมายถึงแบบทุกครั้งที่มันแบบพูดถึงประวัติคนดำหรือพูดเรื่องแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย แม่งจะใส่
อืมมัน
insert เข้ามาเลยเว้ย
อ่ามันจะขึ้น reference อย่างตอนไอ้รูตินมาไอ้มาได้ไอ้
มาร์ติน ลูเทอร์
อ๋อ
เออมาลูเทอร์แล้วก็ไอ้ตอนนักวิ่งอะไรเนี่ย
คิง เออสงคราม
อ๋อใช่
ที่แบบ
หลายอย่างอะครับ แม่งแบบ คือมันเอา insert ของภาพจริงๆอะมาใส่เลยเว้ย
เออ
แบบ เออ มันก็เลยแบบ ตรงเริ่มเรื่องมันก็เลยแบบให้ธีมแบบ documentary หน่อย
อืม
แต่ว่า เออ พอ พอครึ่งหลังอะ เหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นแบบ เออ เป็นหนังที่ แบบตลกร้ายนิดนึงอะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
เออใช่ตอนแรกผมหาคำไม่ออกแต่พอมีบอกตลกร้ายนะผมค่อนข้างเห็นเห็นด้วยกับคำนี้นะใช่
เออ แบบดูแล้วจะมีความเชี่ยอะไรเนี่ย แบบ เออ
เออ
เออ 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 แบบ แบบนั้นนะฮะ แต่ว่า เฮ้ย แต่ว่ามันดีนะ ผมชอบ แล้วก็มันมีดราม่าอะไรหลายอย่าง แล้วพวก พวก ไดอะล็อก ที่ตัวละครพูดกันน่ะ ที่มันแบบเสียดสีเรื่องคนดำอะ เออ ว่าแบบ
ครับ
เออ เรื่องคนดำ เรื่องความจน เรื่องชนชั้น หรือว่าเรื่องทรัมป์ที่แบบ
อ๋อใช่ใช่แม่งตัด
เออ หลายอย่าง
รู้สึกเรื่องทำนี่เยอะๆอยู่นะ
มาใส่ด้วย
เรื่องทรัมป์นี่ผม ผมโคตรชอบเลย ผมว่าแม่งตลกดีอะ
เออ
เออ แต่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบบ เออ คนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง แต่ว่ามัน ผมว่าใช้ได้อยู่อะครับ
ครับ
เออ ครึ่งหลังมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้แบบ ผมว่ามันตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยนะ หลังจากที่ เออ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านั่นแหละ ผมให้ แปด
อืม
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็ครับ
โอเค
ของผมตอนแรกที่ดูประมาณ อ่า ประมาณ สี่สิบห้า นาที หรือว่าชั่วโมงแรกของเรื่องอะ ผมว่ามันค่อนข้างดีมากทั้งประเด็นที่เขาปูมา แล้วก็การนำเสนอต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบว่า คือมันจะเริ่มด้วยการที่คนดำ ไอ้พวก พวกกลุ่มตัวเอกเนี่ยมันก็เป็นผิวสี ผิวดำ ใช่ไหม เออแล้วก็แบบต้องไปรบในสงครามเวียดนามโดยแบบ
อือฮึ
เหมือนกับว่าโดนคนผิวขาวส่งไปรบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ทั้ง ๆ ที่แบบตัวพวกตัวเองก็ยังเป็น ต้องเป็นแบบต่อสู้เรื่องทาส หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในประเทศอะ
อือฮึ
เออ ก็แบบ ก็ต้องต่อสู้ทั้ง ทั้งเรื่องสิทธิ แล้วก็มาต่อสู้เรื่อง เอา เอาชีวิตรอดด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่
ก็แบบว่ามีการไม่ยอม อะไรงี้ แล้วก็แบบให้เห็นถึงแบบความโหดร้ายของสงคราม เออ แล้วก็แบบไอ้เนี่ยเล่นดี ไอ้ตัวพระ ผมไม่รู้จะเรียกพระเอก ไอ้ Chadwick Boseman น่ะ
เออๆ
อืม
ๆ พระเอกก็ได้แบบเป็นตัวเอก
เออ
บทไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่ามัน
เออ นั่นแหละผมรู้สึกว่า
เอาทุกครั้งที่มันออกมาแม่งเจ๋งอะ
ใช่ ๆ ๆ รู้สึกเหมือนแบบ คือรู้สึกยังไงไม่รู้ เหมือนแบบมัน มันเหนือ จะพูดว่ายังไงดีวะ รู้สึกจับต้องไม่ค่อยได้อะ คือมันรู้สึกมันเก่ง
<chuckles>
เก่งเกินจนแบบว่าเรารู้สึกแบบ เออ มันจับต้องไม่ได้เกินไป อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ก็แบบ
อืม
เป็นเพราะ เพราะว่าเขาแสดงดีด้วยมั้ง ผมคิดว่านะ เออ แต่ว่าพอ พอมาประมาณ อ่า ประมาณองค์ องก์ที่ สาม อะไรอย่างเงี้ย องก์ที่ สอง กว่า ๆ เกือบ ๆ สาม อะ ผมรู้สึกว่ามันเอื่อย ๆ ยังไงไม่รู้
อืม
นั่นแหละ ผมก็แบบหลุด ๆ ไปบ้าง แล้วก็ดึงกลับมาได้ตอนสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ ที่ อย่างที่หมีบอก คือมันเหมือนมันตี เปลี่ยนธีมไปเรื่อง เป็นเรื่องตลกร้ายแล้วอะ เออ
จริง ๆ มันก็ตลกร้ายแต่แรกแล้วแหละ แต่ว่าตอนแรก ๆ เนี่ยมัน มันเน้นแบบเหมือนกับว่าด่าเสียดสีเสียเยอะอะ
เออ ใช่ ผมว่ามันโอ
แซะเสียเยอะอะ อืม
มัน เออ มันเสียดสีโอเค อย่าง แต่ว่าหลัง ๆ มันเหลือแต่แบบ คือเนื้อเรื่องมันมีแต่เรื่องตลกร้ายเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับตัวละครทั้งนั้นเลย เออ ไม่มีแบบ ไม่ค่อยมีพูดเสียดสี หรือว่าอะไรอย่างงี้แล้วอะ หรือว่าแบบยกเหตุการณ์มาเสียดสี อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม แป๊บหนึ่งนะ เหมือนเสียงหลุดครับ
ประมาณ เจ็ด คะแนนแล้วกันสำหรับผม
โอเคครับ เมื่อกี้นะฮะ พี่หมีครับ เจ็ดนะฮะ ตัว เจ็ด บวกแปด
ผมให้แปด
บวกหกจุดห้า
ให้แปด
หารสาม อยู่ที่เจ็ดจุดหนึ่ง
เออ
ครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้ๆกับใน ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะ
อือ ๆ ๆๆ
เรียกได้ว่าเอ่อ
เฮ้ย
ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ ปัดเราสักเจ็ดนะครับ ก็เท่า เท่ากับ ไอ เอ็ม ดี บี เลย ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดคะแนนนะฮะ
ครับ
ครับ
เออ
แต่ผมไม่แน่ใจ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ ช่วงท้ายอะ เหมือน เหมือนมันแบบแปลก ๆ นิดหนึ่งอะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
เหมือนมันเพิ่งเติมเลย
ยังไงอะ เออ ก็ตอนแรกก็ที่ผม ที่ผมบอกไง ตอน ไอ้ตอนท้ายสุดใช่ไหม ที่มันมาตะโกนไอ้ Black Lives Matter กันน่ะ
ใช่ ๆ
เออ ผมก็ว่ามันมาเติมทีหลังเปล่าวะ แต่ก็อย่างที่ อย่างที่บอกตอนแรก คือเหมือนกับว่าไอ้เรื่อง Black Lives Matter เนี่ยมันมีมานานมาก ๆ แล้วแหละ แค่ว่าแบบมันไม่ได้เป็นกระแสเหมือนตอนที่ ที่เขาชุมนุมกันอยู่
อืมๆใช่
เออแค่ คือเป็นกระแสแต่ว่าไม่ได้แบบ แบบ worldwide มาจนถึงต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย เออ
ครับ
นั่นแหละ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> ว่าแบบมัน
ไม่คือมันเป็นกระแสอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันมันเพิ่งมาแรงเพราะว่ามันมีเคสไง
มันไม่ได้จุดติดขนาดนี้เว้ยเออ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ อันนี้มันคือแบบจุดติดขึ้นมาทันที
มันเพิ่ง
เพราะว่า
มัน
มี George Floyd เขาตายอะ
มันใช่
ใช่ แล้วก็เนี่ย แล้วคือเหมือนแบบพอมันก็เน้นมากเลยแบบมา ร มี มีแบบหน้าคนที่เป็น multiple monitor หลาย ๆ กันมา เออ เหมือนแบบไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนแบบเหมือนใส่ลงไปทีหลังเลยอะ เออ
มัน มันดูแบบไม่เข้ากับธีมเรื่องใช่ไหม?
ใช่ เหมือนแบบใส่มาทำไมวะ
จงใจจงใจ
เพราะว่าจริง แต่ว่ามัน มันใส่เข้ามาได้ เพราะว่าในเรื่องอะเขาพูด เขาพูดไว้แล้วว่า เออ แบบว่าจะเอาเงินที่แบบได้จากการหาทองเนี่ยไปคืนให้กับ คอมมิวนิตี อะ
อืม
เออมันก็จะ
อืม
ของคนพี่น้องชาวผิวดำใช่ไหม?
ทะเลาะกันว่าแบบ คอมมิวนิตี ก็คือกูนี่แหละ กูก็คนดำ
<laughs>
<chuckles> ไอ้เวร
ไอ้เหี้ย <chuckles> ในเรื่องอะ มัน มัน
คือไม่ผมว่าคือคำว่า
แบบด่ากัน
คอมมิวนิตี ของแต่ละคนมันก็แตกต่าง
อืม
หมายถึงว่าไอ้ ไอ้แต่ละตัวละครในเรื่องมันก็แบบไม่เหมือนกันนะ เออ
เออตีความได้ไม่เหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วเอ่อคุณภูเดชบอกว่าจะไปลองดูมันเพิ่งเข้านะครับตอนแรกเลยผมลืมอ่านไป
ใช่ เออเออ ลองลองดูครับ หนังดีครับ
ได้ใช่ครับ
ประมาณ ผมว่าคุณน่าจะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงกว่า ๆ น่าจะรู้สึกโอเค แล้วก็หลัง ๆ ก็น่าจะต้องแบบตั้งสมาธินิดหนึ่งกลาง ๆ เรื่องอะ เออ
อืม
อืม เหมือนกับเขาพูดเรื่อง ในเรื่องอะเขาจะมีแบบหลาย ๆ บทพูดเรื่องแบบว่าชาติอเมริกาคืออะไรด้วย ประมาณนั้นน่ะ แบบว่าเออ
อืม
อืม
พูด พูดถึงชาติของเขาว่าแบบ ชาติเสรี แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ก่อตั้งมามันก็มีทาสเหมือนกัน ไอ้จอร์จ วอชิงตัน
เออ ใช่
อืม
แล้วแบบ แล้ว แล้วมันเสรีจริง ๆ เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนเป็นการโยนคำถามผ่านทางอ่าหนัง
ใช่
ใช่
ใช่ เยอะ เยอะอยู่ครับ แบบช่วงแรก
แล้วก็ผมว่าน่าจะแบบ ถ้าคนที่มันมีเรื่อง หมายถึงว่าแบบอินเรื่องผิว ผิวดำอะไร คนผิวดำ หรือว่าเป็นคนผิวดำมา หรือว่ามีรู้ประวัติศาสตร์ของคนผิวดำมา
อืม
น่าจะแบบรู้สึกได้ดีกว่าพวกเรานะคิดว่า
เออใช่ใช่ผมว่าน่าจะอินกว่านี้
ใช่ แล้วก็สงครามเวียดนามด้วย อืม ในในเรื่อง
เออ
อย่างในเรื่องอะเขาจะมีพูดแบบว่า Law and Order มันจะเหมือน มันเหมือนกับว่ามันเป็นคำศัพท์ที่นักการเมืองใช้หาเสียงอะ
ครับ
เออ ว่าแบบ แบบตัวละครในเรื่องมันพูดเลยนะ เอางี้ผมไปดูพอดแคสต์มาเว้ย แล้วเขาพูดว่า ไอ้เวลานักการเมืองหาเสียงว่า Law and Order แม่งคือแบบว่าจะ มันเหมือนแบบเป็นคำ เขาเรียกว่าเป็น keyword ว่าต่อไปนี้จะกวดขันกับคนผิวดำมากขึ้นน่ะ
อื
อืม
ม
เออ ๆ แบบนั้นน่ะ แล้วในเรื่องตอนที่มันอยู่ที่เวียดนามมันก็พูดกันเว้ยว่าแบบเวลาแม่งบอกว่า Law and Order แม่งเป็น Law and Order ของพวกกูคนเดียวใช่ไหม แบบว่าจริง ๆ มันต้องแบบทั้งหมดทั้งประเทศ แต่ว่าแบบกลายเป็นว่าแบบพวก เป็นแค่พวกเราที่โดน โดนไอ้นั่นน่ะ โดนกดขี่
กด
อะไรแบบนั้นน่ะ
เออ
เออ แล้วมันก็มีไปผสมเรื่อง พูดเรื่องสงครามเวียดนามว่า มีการรบ คนที่มารบอะเป็น ค คนผิวดำเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด อะไรอย่างงั้น
ใช่ แต่ว่าแบบอีก
เออที่ตัวพูดอะ
ไอ้กี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่แบบยังอยู่เป็นทาสอยู่ที่ ยังต่อสู้เรื่องทาสอยู่ที่อเมริกาอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็จะผ่านตัวละครที่แบบว่าที่เป็นคนเวียดนามใช่ไหมที่เขาพูดผ่านวิเรดิโอ
แต่มันมันเหมือนกับเป็น Propaganda ของเวียดนามให้แบบพวกคนดำหยุดรบ อะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออ ผมใช่ค่อนข้างแบบค่อนข้างไอ้นี่นะ
ก็ทำลายขวัญกำลังใจ
ใช่ ค่อนข้างน่าจะคิดว่าค่อนข้างน่าจะได้ผลนะ เหมือนแบบไอ้พวกนี้ดูแล้วมันก็แบบฉุกคิด แต่ว่าไอ้ตัว ตัว Norman ที่เป็นหัวหน้าเนี่ย มันก็แบบว่ามีความแน่วแน่มากเลย
อ่า
เออ คือเหมือนแบบ เออ ช่างแม่ง คือแบบก็ที่นู่นเป็นทาสเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราอยู่ที่นี่เราก็แบบเราก็ต้องรบ อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่ใช่ไม่เราก็ตายเองเลยประมาณเนี้ยผมว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาเนาะเอ่อคุณสุริยานะ
ใช่ครับ แล้วพอแต่ว่าพอผมดู ดูแล้วแบบรู้สึกแปลก
สวัสดีฮะ
ๆ นะ เพราะว่าอย่างไอ้ตอน ตอนใน ในตอนที่มันย้อนอดีต อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนไม่ค่อยได้แบบ รี เขาเรียกว่าอะไรอะ รี retouch หรือว่าแต่งหน้าไอ้พวก พวก สี่ ตัวนั้นเลยอะ
เออ
เฮ้ยผม
คือแม่ง
มันมันดูเหมือน
มันตั้ง
แม่งไม่ แม่งแก่อะ
ดูอายุแบบ
มันตั้งใจเว้ย แบบว่าเหมือนกับว่ามันใช้นักแสดง สี่ คนไปเลยอะ มันไม่ได้ retouch ไม่ได้อะไรเล
เออ
<laughs> ใช่
ย คือมัน คือมันตั้งใจใช้แบบรุ่นอายุเดิมไปเลยอะ
เออ ๆ คือมันแบบไม่แต่ง คือไม่แต่งหรือว่าให้ทำให้ดูหนุ่มขึ้นเลย คืออ้วนก็อ้วนเผละ บอกผมก็แบบหงอก หรือว่ามีริ้วรอย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ตัว
แชดวิกอ่ะ
ตัวหัวหน้าอะ เออไอ้ตัว
อืม
Norman อะ แม่งแบบหนุ่มมากเลย
อืม
ผมว่า เออ อย่างที่หมีบอก ผมกำลังคิดว่าแบบเขาตั้งใจหรือเปล่าวะ เหมือนแบบให้
มเขาตั้งใจครับ มัน ให้มันโดดออกมาแบบเพื่อ เพื่อให้มันโดดออกมาจริง ๆ เหมือนกับว่าในในช่วงอดีต
เหมือนแบบให้เป็นความเพ้อฝันอะไรอย่างงี้เปล่า
อะไรนะ?
ให้มันเหมือนแบบเป็นความ เป็นความฝัน หรือไม่ใช่ความฝัน หมายถึงว่าแบบเป็นความเพ้อฝันในหัวสมองของไอ้พวกเนี้ย เออว่าแบบ
ใช่มันเหมือนกับว่าคน เพื่อนมันตายไปแล้วอะ แล้วแบบว่า ทุกครั้งที่นึก นึกถึงอะ มันก็จะเป็น
อืม
เป็นอันเนี้ย
เป็น อืม เออ ๆ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าอย่างตอนสุดท้ายอะ ที่มันเป็นรูปถ่าย ห้า คนน่ะ รูปนั้นน่ะแต่งนะ หมายถึงว่าแบบไอ้พวก พวก สี่ คนที่เป็นคนแก่อะ แต่งให้ดูเด็กหมดเลยเว้ย คือ คือหมายถึงว่ามันจะทำก็ทำได้
อืม
แต่ว่าแบบ ทั้งเรื่องแม่งไม่ทำ มาทำแค่ในรูปใบนี้ใบเดียวอะ เออ ก็เลยแน่ ไม่แน่ใจว่าเขา เขาจะต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีนัยสำคัญแฝงไว้ไหม
อืม
ประมาณนี้
ใช่ครับก็องค์รวมก็น่าจะคือมันมาได้จังหวะจากโคนเดียวกับที่มันมีเรื่องประเด็นเนี่ยคุณสุริยา
อืม
อืม
สวัสดีครับเมื่อกี้นี้ตัวพูดอยู่นะก็เลยไม่ได้สวัสดีนะก็คิดว่าถ้าใครมีเวลาว่างก็ก็แนะนำให้ดูเพราะว่ามันแบบรีวายถึงอ่าเรื่องประวัติศาสตร์เก่าๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจทำให้เราได้ฉุกคิดแล้วก็เป็นความรู้รอบตัวด้วยนะก็แต่ว่าก็แบบมันหนังมันยาวอ่ะก็
สวัสดี ฉากสู้ก็ดีอยู่นะ ถ้าใครจะดูเอาแบบเอาเอาบู๊อะไรอย่างเงี้ย
เอามัน
เออ มันก็แบบ มันก็ได้ ได้ ได้ฟีลอยู่ เออ
อ่า
อืม
ถึงถึงเลือดถึงเนื้ออยู่นะ
มัน ดาราใหญ่อยู่ เหมือนกันครับ ไอ้โดราเอมอนน่ะ
ใช่แต่
ผม ลืมชื่อ
คอ๋อไอ้ที่เล่นเป็น
ลีออน
อ่า เป็นดาราชาวฝรั่งเศสใช่ไหม?
ใช่ ๆ ๆ
เออ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ที่เล่นเรื่อง
เขา
Leon Professional เปล่า?
ใช่ ใช่ครับ
เออ นั่นแหละ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
ลุค อืม Jean Reno เปล่า
อะไรชอง ๆเออ อะไรสักอย่าง ชอง ๆ เนี่ยแหละ
อืมอืม
ก็มาเล่นเหมือนกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ แต่ว่าเป็น เป็นตัวเอกอะ ที่เป็นพ่อของไอ้ครูที่มาตามมา ตามมาทีหลังอะ เออที่เป็นเด่นสุดเลยอะ
อืม
คนนั้นเล่นดี ดีมากเลย
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีเข้าชิงอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ เออ แต่เล่นดี
นั่นแหละครับก็โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าหนังมันจริงๆแล้วแบบ detail มันค่อนข้างเยอะอะเราเรามันจบในตัวเราก็ไม่รู้ว่าจะจะคุยไงกันดีเพราะว่ามันแบบมันเล่าจบในตัวแล้วส่วนผมว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่ามันมีหนังเรื่องนี้ด้วยอะมันแบบ
จริง จริง ๆ อะ ผมอะหวังว่า ตอนแรกมันจะหวังว่าจะเป็นหนังล่าสมบัติ หรือว่าอะไรอย่างงี้ เออ ค โดยมีเรื่องแบบสงครามเวียดนาม แล้วก็ประเด็นเรื่องผิวดำเป็นแบ็กกราวนด์
มันก็เป็นหนังล่าสมบัตินั่นแหละ
แต่ว่า
เอาจริง ๆ อะ
แต่ว่าพอไปถึงแล้วแบบ เชี่ย ทำไมสมบัติมึงเจอกันง่ายอย่างงี้วะ
<chuckles>
คือแบบมึงอยากจะเจอ
เขาไม่
มึงแบบมึงจะไปขี้ก็เจอ อะไรอย่างเงี้ย
มันเน้นเฉยๆไง
เออ ผมว่าแบบก็เลยคิดว่า อ๋อ เรื่องสมบัติแม่งคงเป็นเรื่องรองแหละ เรื่องแบบ เรื่องเสียดสีคงเป็นเรื่องหลักมากกว่าอะไร ผมคง มองผิดไป
จริง ๆมัน
ใช่
จริง ๆ มันมีแบบ situation ที่มันแบบว่าในเรื่องมันซีเรียส แต่ผมรู้สึกว่าแม่งปัญญาอ่อนเยอะแบบเต็มไปหมดเลยนะ
ใช
อย่าง อย่างตอนที่
่
อย่างตอนที่ไอ้คนลูกมันเหยียบกับระเบิด แล้วแม่ง เอาเชือกมาผูกแล้วดึง ผมรู้สึกแม่งปัญญาอ่อนมากอะ เออ แม่งปัญญาอ่อนจริง
<chuckles>
ๆ อะ แบบ เฮ้ย เดี๋ยวพอถึงเวลามึงกระโดดเลยนะ เดี๋ยวพวกกูดึง แม่งเป็นอะไรที่แบบตลกมากสำหรับผมอะ ผม <unintelligible>
นึกถึงไอ้นี่เลย อะไรวะ ไอ้เจ็ดประจัญบานอะ ผู้กององอาจอะ
เออ แม่งแบบนั้นเลยเว้ย แบบ แบบตัวละครแล้ว
แม่งแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ แล้วตัวละครในเรื่องแม่งแบบซีเรียสทุกคนเลยเว้ย แบบ อืม แบบเดี๋ยวเราจะดึงพร้อมกัน ผมแบบเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
<chuckles>
เลยไหม
เออ ๆ ๆเป็นแบบนั้นเว้ย
แล้วก็แบบอย่าง อย่างอย่างที่แฟรงค์บอกตอนแรก ตอนที่ให้คะแนนอะ แฟรงค์บอกว่ามันไม่มีจุดที่แบบว่าเป็น Spice up หรือว่า ไฮ High ขึ้นมา อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม คือผมรู้สึกแบบนั้นเลยเว้ย
อืม
แต่ว่าแบบคือจริง ๆ อะหนังอะรู้สึกว่ามันก็มีหลายจุดอยู่ แต่ว่าเหมือนมันไม่เน้นอะ คือเหมือนเอากล้องอะแค่ถ่ายตัวละครเห็นว่าถ่ายสถานการณ์ไว้แล้วแบบ
เออแม่งแค่แช่แช่ไว้อะ
ใช่ คือเขาไม่ได้เน้นว่าแบบ เฮ้ย อย่า อย่านะ อย่าตายนะหรือว่าแบบมีเพลง
เออเออ
บิลด์ หรือว่าแบบมีการ บิลด์ ของตัวละคร อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ฉากแม่งจะตายแม่งก็ตายไปเลย ฉากแบบ
อืม
อยู่ดีจะไปกันก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แม่งบิว
ใช่
ไอ
แม่งบิวด้วยกันย้อนไอเนี่ยย้อนแบบย้อนเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันไม่เรียกว่าย้อนดิเรียก reference อะ แบบแต่แบบแม่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าอินอะไรขนาดนั้นอะ
เอออะไรประมาณ อืม
อืม ๆ ๆ ๆ
แล้วก็มีไอเนี่ยไอฉากไอ้น็อตกระโดดทับระเบิดอีกผมก็นึกในใจมึงกระโดดไปทับทำไมวะ
ครับ <chuckles> นั่นดิ แล้ว แล้วไม่ใช่อะไร แบบตอนต้นเรื่องมันพูดด้วยนะเว้ยว่าแบบว่า เออ เดี๋ยวถ้าเกิดแม่งมีระเบิดมา กูจะไม่กระโดดไปทับเหมือนคนที่แม่งตายหรอก แต่พอระเบิดมาจริงๆแม่ง
อ๋อเรามันพูดเลยเหรอจำไม่ได้
เออ ๆ แบบว่าถ้ามีระเบิดมาเนี่ย กูไม่ทำหรอก ไอ้เหี้ยพวกที่แม่งเอาตัวเองไปเสียสละทับระเบิดแม่งบ้า
เออ
แล้ว แต่ว่าพอ แต่พอระเบิด มา แม่งโดดทับคนแรก
คือตอนมันโดดตอนมันโดดทับอะมันมันตอนนี้มันโดดทับคืออย่างถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นมันก็จะมีแบบฉากบิวอัพให้เหมือนให้ถึงให้เรารู้สึกถึงความ
มันน่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ
satisfy ของมันใช่ไหมแต่อันนี้คือระเบิดกลิ้งมาปุ๊บปุ๊บเอ้ยระเบิดคือเหมือนถึงว่ามันก็ไปโง่ๆอย่างนั้นเลยอะ
อือฮึ <chuckles> ใช่
คือแบบระเบิดปึกแล้วก็โดดไปทับปุ๊บตุ่มตาย
<chuckles> อืม ใช่ครับ
คือแบบอย่างที่อยู่คือไอ้ที่มันตั้งใจตลกร้ายหรือเปล่าวะเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้
เฮ้ย ผมว่ามันตั้งใจนะ <chuckles> อย่างแบบหลายอย่างอะ มันจะมีแบบพยายามจะหัก อย่างไอ้คนที่มัน พ่อของไอ้คนนั้นที่มันไปคนเดียวอะ ที่มันใส่หมวกทรัมป์อะ
เออ
ถ้าเกิดเป็น
เออใช่
เป็นหนังทั่วไปอะมันจะต้องกลับมา ใช่ไหม แบบว่ากลับมาช่วยพวกที่กำลังแบบกำลังจะแย่ นี่แม่งไปคนแรกเลย แยกไปคนเดียว แล้วก็แบบว่าขุดหลุมเสร็จแล้วใช่ไหม มึงตาย จบ
<laughs>
<chuckles> ผมนึกว่ามันจะมีอะไร
แล้วมี
มันไม่มีอะไรเว้ย
ก็มีแบบตอนแรกตอนที่กำลังแยกกันก็มีดราม่าหนึ่งแล้วแบบพอมันแยกไปคือกล้องคือปกติอะกล้องมันก็จะแช่ประมาณ ไม่ถึงนาทีอะใช่ไหมถึงแบบแต่ละฉากอะไอ้นี่แม่ง
อือ ใช่
แบบแช่ไอ้ฉากที่มันเดินแยกไปอะแบบแล้วเขาก็เดินกระเพกไปแล้วก็โอ๊ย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 ประมาณแบบ
<chuckles>
ประมาณแบบห้านาทีอะผมก็แบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<chuckles> เออ
ก็คือแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แล้วตอนที่มันเฉลยว่าไอ้ Chadwick ตายยังไง ผมก็แบบ ฮะ งี้เหรอ
เออไออันนี้อันนี้ผมผมว่าเฉยๆเพราะว่าหลายๆเรื่องเหมือนแบบไอเวลาเรื่องที่มันเป็นความลับที่สุดในเรื่องเวลาเฉลยออกมามันก็แบบมันก็จะแบบเป็นสาเหตุที่ธรรมดาสามัญทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยแหละเออก็เลยไม่ไม่ค่อยติดใจอะไรแต่คิดแล้วแหละว่าต้องมีไอไอคนเนี้ยต้องมีส่วนกับ
เออ
การตายของไอตัวนอร์แมน
อือฮึ
อืม
ไม่งั้นมันคงไม่แบบติดเป็นโรค อะไร พี ที เอส ดี ใช่ไหม
ใช่
เออ เขาเล่นดีนะเวลาแบบเป็นโรค พี ที เอส ดี ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกแบบ วิตกกังวลแบบยังเห็นได้ชัดเลยแบบเหงื่อไหลเอออะไรอย่างเงี้ยดีดี
ใช่ แสดงดีครับ
ใช่ใช่
โอเคครับทั้งหมดก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับหนังลองไปดูฮะดีอยู่ดีอยู่ครับ
อืม ค่ะถ่ายที่ประเทศไทยด้วยนะถ้าใครแบบจำได้ว่าว่าอะไรนะตอนปีที่แล้วว่าที่มีข่าวว่าเจอตัวฟาบาทที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหม
อืม อืม
อือฮึ
เออ
น่าจะช่วงนั้นแหละเออ เพราะว่าเจอที่เชียงใหม่เหมือนกันนี่
โหแต่ข่าวเก่าอยู่นะ โอเคฮะ
เออ
คง คงเป็นช่วงนั้นแหละครับ
ก็นั่นแหละ
คิดว่า
น่าจะช่วงนั้นแหละ
โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับวันอังคารครับกับ Snowpiercer นะครับผม ผมว่าคนไทยน่าจะไปดูไอ้สามหกห้ากันมากกว่านะ
ครับ
มันติดเทรนด์ไง อันนี้มันไม่
ผมว่า
สามหกห้า มันแบบ <chuckles>
ไม่รู้ว่ะ
เออ อันนี้มัน
ผมดูคร่าวๆแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันไม่น่าไม่น่าดูเลยดู Fifty Shades น่าจะดีกว่า
ผมก็ ผมกอ
เปล่าเปล่าหมายถึงว่าเทียบเทียบกันกับ
ๆดูแล้วหนังไม่ได้ขายอะไรเท่าไร
เทียบกันกับเรื่องเนี้ย
เรื่อง
มันแบบเออ
อืม
มันเป็นกระแสกว่าไง แต่ว่าเราก็
ไปดูหนังโป๊ดีกว่าครับ
อืม
สาม จะดู สามหกห้า ครับแบบ
เฮ้ย
มันคนละ feel กันละมั้งแต่อันนี้ก็มีมีมีแบบมีพวกเพจหนังหรือว่า
อืม
community หนังพูดถึงอยู่นะไอเรื่อง The Flight Blood เนี่ยคือเขาก็แบบเขาก็รีวิวว่าประมาณว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงเลยเออก็ก็ลองดูหมายถึงว่าลองแบบเปิดใจดู
ใช่ครับ ใน ในช่วงที่
<chuckles>
เอ่อ โควิดกำลังระบาดนะครับ แล้วก็หนังก็ได้ข่าวล่าสุดว่า Tenet กับ Wonder Woman ก็เลื่อนฉายไปนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็ฝากไว้อีกครั้งครับ อาทิตย์หน้าครับ กับ Snowpiercer นะครับผม นี่เราตัดเข้าขายของตลอดนะครับ ก็พวกเราก็มาคุยกันได้นะครับ น่าจะมีคนดูหลายคนอยู่สำหรับ Snowpiercer นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ